สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เมื่อนี้ก็กิตติมาสาวบ้านดอนค่ะ ไปถ่ายควายมาละ ควายเขาเปียกมาละทีนี้ก็จะมาถ่าย บรรยากาศกระท่อมน้อย กระท่อมชมวิว กระท่อมชมวิวสวยๆ ถ่ายบรรยากาศ ที่หนองบัวค่ะเอกกระท่อมในหนองบัวนะคะมีบัว มีบัว สระบัว อันนี้ ดอกไม้ในกระท่อมชมวิว บรรยากาศ บรรยากาศชมวิวกระท่อม อู้ เดี๋ยวทางเข้า บรรยากาศโอเคเห็นไหมคะ นี่กระท่อมชมวิวนะคะ ชมวิวสวยๆค่ะบ้านหลังสวยๆ สำรวจก่อน ลงบันไดก่อน อืม อืม ประตูทางเข้า นี่กระท่อมนะคะ กระท่อมชมวิวค่ะ ชมวิว สระน้ำ สระปลา มีป่ามาปล่อยมีบัวมาปลูก นะคะ มีต้นกล้วย อันนี้คือสถานที่ที่ ที่เย็บผ้าคามนะคะ ผ้าย้อมคามนะคะ เย็บกระเป๋าทำของชำร่วย ของชำร่วย นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะที่เย็บกระเป๋าผ้าคามนะคะ ที่ทำรับทำของชำร่วยนะคะ กระเป๋าผ้าย้อมคามทำเป็นของชำร่วยงานบุญงานแต่งงานเกษียณมีทุกรูปแบบ ให้เลือกค่ะสนใจทักมาได้นะคะ ที่ดอนทอยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ จะตรงนี้แล้วค่ะ มีบันได มีบันไดไต่ มีสะพานไต่ไปด้วย ชมวิวไปด้วย แล้วก็มีผ้าคามสวยๆ ของชำร่วยทุกชนิดนะคะ ผ้าย้อมคามดอนทอยค่ะ ของชำร่วยที่ดอนทอย บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย อันนี้ก็ขั้นตอนทำกระเป๋านะคะนี่เย็บ อันนี้ลวดลายต่างๆ มีทุกแบบมีทุกสีนะคะ อันนี้จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะนี่ อันนี้ใส่อันใส่โทรศัพท์
บ่ใส่ปากกา
ใส่ปากกา อันนี้ใส่ปากกาค่ะ ใส่ปากกา
เออของชำร่วย
ของชำร่วยนี่ค่ะ
งานเกษียณ
งานเกษียณค่ะ
อืมจากนั้นของชำร่วยงานแต่ง
ของชำร่วยงานแต่งนี่คนเย็บค่ะนี่
ฮะ
คนเย็บ
เอายังไม่ได้คนเยอะไม่ได้
ฝีมือ
ใส่กระเป๋า ไม่แบบ
อันนี้ของของชำร่วยงานแต่งว่ะท่านนี่ งานแต่ง ของชำร่วยงานแต่งนะคะอันนี้
นี่เป็นอะไรนี่คืออะไรหัวหัวครับ
อยากได้แบบใดกันมีสกรีนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ชื่อ ชื่อตัวเองชื่อ ผู้สมรสเนาะของงานแต่งเนาะ
อืม
สกรีนใส่เลยค่ะ มีแบบใดต้องการแบบใดทำให้นะคะ มีมีครบ
อืม
ทุกอย่างนะคะ
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงค่ะ เป็นกันเองนะคะ
พอละลายก็จะเอามาขาย
นี่ค่ะ อันนี้ก็ของชำร่วยเหมือนกัน อันนี้ก็พร้อมส่งแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมส่งแล้วค่ะ อันนี้ก็พร้อมส่งแล้วค่ะ
โอ้กล้องแล้วมันแจ้งเนาะเออ
ตัวนี้ละแจง
เออ
นี่อันนี้กระเป๋า อันนี้ อันนี้ใส่อัน ใส่โทรศัพท์
เออในมือเจ้ามันสิไปโทรโทรศัพท์ครับอัน
โทรโทรโทรศัพท์กับกับกับตังเนาะ
นั่นนะ
อันนี้จะใหญ่ โทรศัพท์กับตังเนี่ย
ไม่อยากเห็นนะมันมันให้ไกลบอกเออใช่ไกลนี่เห็นหมดเลย
และอันนี้ดิ
อืม
ใส่ปากกา
อืม
อันนี้ใส่ลายหมีนี่ใส่อย่างลายหมี ใส่โทรศัพท์อันนี้นะ
เออ
ใส่โทรศัพท์ อันนี้ใส่โทรศัพท์ มีทุกแบบ
มีส่งงามๆเป็นเจ้าได้นะโอ้เสียดายเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาถ่ายใหม่
เพราะว่า ออเดอร์นะรับส่งนะเอาไปหลายละ
เออ
เป็นหมื่นพอเลยเนาะ เป็นเป็นหมื่นอันพอปะ
อ่ะ เออ
เป็นร้อยสองร้อย
เจ้าละสองสามร้อยเลย
เจ้าละสองสามร้อยส่งไปแล้วนะคะ
อืม
อันนี้ก็พร้อมส่งนะคะนี่ มีหลายลวดลายค่ะ พร้อมส่งนะคะนี่ อันนี้ก็พร้อมส่งแล้ว แพ็คละใส่ถุง มีทุกแบบ มีทุกลวดลาย มีแบบหลายแบบหลายอย่าง
เอาอันนี้ที่เจ้าว่าไปเขาเปิด
อันนี้กระเป๋าสะพาย ใส่ตัง ใส่เงินแสนเงินล้าน กระเป๋าผ้าคาม อันนี้ก็ใส่อัน
ของเงิน
กระเป๋าเงินอันนี้ อันนี้ รูปแบบลวดลายต่างๆค่ะ มีทุกแบบทุกสี ทุกสีคามค่ะ คามจืดคามบ่จืดนะ คามเค็มคามบ่เค็มนะ อันนี้คามนี่จะมีลายคาม
แล้ววันนี้เจ้าเห็นจะในเจ้าสิลงใน
คามเค็มกับคามเค็มกับคาม
YouTube เจ้าบ่
คามบ่เค็มนะคะนี่นะ นี่ค่ะ กระเป๋า นี่ค่ะ
เออเขียนดอนทอยกระเป๋าข้าม
กระเป๋า ดอนทอยกระเป๋าคาม
อืม
รับรับทำของชำร่วย
อืม
กระเป๋าคามที่ดอนทอย
อืม
สนใจทักมาได้นะคะที่
ไม่มีท่าน
สนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ที่บ้านดอนทอยจ้า
อืม
ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ ดอนทอยกับตลาดนัดโคกระบือกับบ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ ถ้าสนใจก็อยากได้ของชำร่วย งานแต่งงานบุญงานเกษียณ มีทุกแบบค่ะ รับทำของชำร่วย เพื่อทุกท่านนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
จะไม่ได้เขียนจะไม่ได้เขียนลงอาหารบ่
คนเย็บก็เย็บไป คนถ่ายก็ถ่ายไป คนโปรโมทก็โปรโมทไปค่ะ นี่ค่ะ นี่มีทุกทุกรูปแบบนะคะ กระเป๋าสะพายกระเป๋า มีทุกแบบทุก ทุกอย่างที่อยากได้ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่ดอนทอย ดอนทอยของเรานี่เอ้ยมีแต่มีทุกอย่างนะดอนทอยนะ
ตลาดห้วยก็มี
ตลาดโคกระบือก็มี อันนี้กระเป๋าผ้าคามค่ะ กระเป๋าผ้าคาม มีทุกลายมีทุกรูปแบบค่ะ อันนี้กระเป๋าของชำร่วยงานแต่งนะคะ อันนี้ค่ะ ของชำร่วยงานแต่งค่ะ มีหลายลายหลายสีทุกรูปแบบนะคะ งานเกษียณก็ได้ค่ะ กระเป๋า กระเป๋าตังค์สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ และจะเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ จะเอาเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าฟังบ่ทันก็ เบิ่งใต้คลิปค่ะ เบอร์ค่ะ ค่ะ อันนี้คือใส่ปากกาค่ะ เวลา ติดตัวไปทำงาน เวลาไปโน่นไปนี่ บางคนก็หาปากกาบ่เห็นจักอยู่ไสเป็นอันใส่อยู่ไสทีนี้ก็หาอันกระเป๋าใส่ปากกาค่ะนี่ใส่ปากกาได้ค่ะนี่ มีหลายลายหลายแบบนะคะ อันนี้คือ กระเป๋าใส่ปากกานะคะ มีทุกลายเลยนะ เนี่ยมีทุกแบบทุกลายเลย ผ้ามีทุกสีทุกแบบ สนใจทักมาได้เลยจ้าที่ ดอนทอยค่ะ รับทำของชำร่วย กระเป๋าผ้าคามที่ดอนทอยนะคะ อันนี้ก็ ใส่เหรียญเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทนะคะนี่ พกสะดวกสบายค่ะ มีทั้งกระเป๋าใหญ่กระเป๋าเล็กกระเป๋าทุกชนิดทุกแบบนะคะ สั่งทำทำได้หมดค่ะ คนทำเก่งค่ะทำได้ทุกอย่างนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ สนใจก็ทักมาได้จ้า ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคลิปที่ทำนะคะ จากกิตติมาสาวบ้านดอนจ้า กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยจ้า สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า